รัฐบาลจีนยังคงปรับปรุงบริการทางการแพทย์เพื่อรับมือโควิด สิบเก้า โดยเปลี่ยนสนามกีฬา ห้องจัดแสดงนิทรรศการ และสถานที่สาธารณะต่างๆ เป็นคลินิกชั่วคราว มีการตั้งคลินิกชั่วคราวที่สนามกีฬาแห่งหนึ่งในตัวเมืองปักกิ่ง โดยให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม บุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่มาจากโรงพยาบาลของรัฐ ขณะที่บางคนมาจากมณฑลซานตง เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ปักกิ่ง
面对的对象呢，患者呢，就是呃十六岁到六十五岁之间的。
รองประธานโรงพยาบาลเสวียนอู่บอกว่า ส่วนใหญ่จะให้
We mainly receive patients aged from sixteen to sixty-five who suffer from respiratory tract infections.
บริการผู้ป่วย อายุสิบหก ถึงหกสิบห้า ปีที่มีอาการติด เชื้อทางเดินหายใจ แต่หากมีอาการ
Those who have severe underlying diseases or need emergency treatment
รุนแรงก็จะส่งไป รักษาต่อที่ โรงพยาบาล
are suggested to go to hospitals if it's necessary,
นอกจากนี้ยังมี การตั้งเต็นท์หลายหลังที่สนาม กีฬา เป็นสำ
rather than coming to this simply equipped fever clinic.
นักงานลงทะเบียนชั่วคราวให้คำปรึกษาและเป็นร้านขายยา
排了五分钟吧就进来了，开药呢也是非常的顺利，
ซึ่งมีชาวปักกิ่งจำนวนมากมาใช้บริการที่นี่แทนที่จะไปโรงพยาบาล
嗯，用的时间比较短，嗯，就是还是比较踏实，五分钟吧就进来了，
ผู้มารับบริการบอกว่าใช้เวลาเพียง
开药呢也是非常的顺利，
ห้านาทีในการรอคิว
嗯，用的时间比较短，
และได้รับใบสั่งยาอย่างรวดเร็ว
嗯。
My wife, my mother and I all tested positive.
ขณะที่อีกคนบอกว่าตัวเขาภรรยาและแม่ ติดโควิดมี
We had fever.
ไข้
I think it might be easier to get across the hospital
พวก เขาเกรงว่าถ้า ไปโรงพยาบาลคนจะแน่น จึงเลือกมารับ
because there could be more people there.
ยาแก้ไข้แก้ไอที่นี่
So I.
能够接诊到八百到八百五十名患者。
แพทย์บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนพวกเขารักษาผู้ป่วยถึงเที่ยงคืน
When we first started operation, there were about eight hundred to eight hundred fifty patients coming here every day.
แต่ ตอนนี้คนไข้น้อยลงแล้ว ดูเหมือนว่าจุดสูงสุดของ ผู้ติดเชื้อน่าจะ ผ่านไปแล้ว
But in recent days, the number of people continues to decline.
ขณะที่ทางการกรุงปักกิ่งกล่าวว่า การจัดการ
Yesterday, we received about four hundred patients.
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังอยู่ในระดับที่
I think this is a positive signal.
สมดุลโดยเวลานี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือทั้งการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่ โดยปักกิ่งมีคลินิกมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่ง เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาล